Om Mani Padme Hum.
มีตำนานหนึ่งเล่ากันในหมู่บ้านเล็กๆ ของแคว้นโบราณในจีน ตำนานที่ว่ากันว่า หากโลกนี้มีใครสักคนเกิดมาเพื่อรับฟังเสียงร้องไห้ของผู้คน คนนั้นจะต้องเป็นหญิงสาวนาม เมี่ยนซั่ว หญิงที่ภายหลังผู้คนนับล้านในเอเชียรู้จักกันในนาม กวนอิมโพธิสัตว์ ผู้ได้ยินเสียงแห่งความทุกข์ เรื่องราวเริ่มต้นจากเด็กหญิงผู้หนึ่งที่ไม่เคยสนใจความหรูหราของวัง ไม่สนใจเครื่องประดับ ไม่สนใจอำนาจ นางสนใจเพียงเสียงเล็กๆ ของผู้ทุกข์ที่คนทั้งหมู่บ้านกลับมองข้าม เด็กที่ล้มลงบนพื้นดิน หญิงชราที่หาบฟืนไม่ไหว หรือแม้แต่สุนัขตัวผอมโซที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง มีคืนหนึ่ง ขณะที่ลมหนาวพัดแรง เมียนซัวเดินผ่านลานวังที่เงียบสงัด นางได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆลอยมากับลม ไม่ใช่เสียงของคนในวัง แต่เป็นเสียงของชาวบ้านที่กำลังถูกทารุณจากทหารชายแดน นางยืนนิ่ง จับลมหายใจของเสียงนั้น และหัวใจของนางเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด เหมือนเสียงนั้นวิ่งตรงมาถึงหน้าอกของนางโดยไม่ต้องผ่านหู แม้จะยังเด็ก นางก็รู้ว่าเสียงแบบนี้จะไม่หยุดดังตราบใดที่นางยังไม่ได้ช่วยใครสักคน ความสามารถประหลาดนี้ยังไม่มีใครรู้แม้แต่บิดา ซึ่งเป็นเจ้าเมือง ผู้วาดฝันให้ลูกสาวต้องเป็นคู่ครองของราชโอรส เพื่อสร้างอำนาจทางการเมือง แต่เมียนซั่วกลับเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป และความต่างนี้เองทำให้เกิดปมสำคัญของเรื่องทั้งหมด คือ เส้นทางของเมตตากับเส้นทางของอำนาจ ไม่มีวันที่จะเดินไปด้วยกันได้ เมียนซั่วมักแอบหนีออกจากวังเพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้าน จนชื่อเสียงด้านความใจบุญของนางดังไปทั่วแคว้น แต่ชื่อเสียงนั้นเองคือไฟที่เผาหัวใจของเจ้าเมืองให้ลุกโชนด้วยความหวาดกลัว ไม่นานเมียนซัวถูกลงโทษ ถูกขัง ถูกห้ามพบผู้คน ถูกบีบให้แต่งงานเพื่อประโยชน์ของวัง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ความมืดในห้องขังกลับเป็นจุดเริ่มต้นของแสงที่จะเปลี่ยนทิศทางของทั้งทวีป เพราะในความมืดนั้น นางเริ่มเข้าใจว่า เสียงที่ดังในหัวใจของนางไม่ใช่เสียงของคนเพียงคนเดียว แต่คือเสียงของมนุษย์ทั้งโลก เสียงแห่งความทุกข์ เสียงแห่งความหอง เสียงที่ต้องการใครสักคนฟังอย่างจริงใจ และเรื่องราวทั้งหมดกำลังเริ่มต้นตรงนี้ คืนหนึ่ง เมียนซั่วหนีออกจากวังได้สำเร็จ นางเดินเท้าไปยังภูเขาสูงที่รายล้อมด้วยหมอกขาว สถานที่ที่พระผู้ใหญ่ในวัดเคยบอกว่า หากต้องการฟังเสียงของโลกให้ชัด จงขึ้นไปบนยอดเขานี้ บนยอดเขานั้น นางนั่งสมาธิอยู่3 วัน3 คืน ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหู และเสียงร้องไห้ของผู้คนที่ดังในหัวใจนางไม่หยุด คืนสุดท้าย ขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวง ลมสงบลงอย่างประหลาด เมฆเคลื่อนออก และดาราทั้งฟ้าเหมือนกำลังหมุนเข้าหานาง ในความเงียบนั้น นางได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงของสัจธรรมที่กระซิบว่า หากเจ้าปรารถนาช่วยสรรพสัตว์จริง เจ้าต้องละร่างของเจ้าก่อน แล้วจิตแห่งเมตตาจะขยายออกไกลจนไม่มีที่สิ้นสุด ในชั่วขณะนั้น หัวใจของนางเปิดออกอย่างเต็มที่ น้ำตาไหลโดยไม่รู้สึกเศร้า เพราะนางไม่ได้ร้องด้วยความเจ็บปวด แต่นางร้องด้วยความรักที่ล้นเกินขอบเขตมนุษย์ และบนยอดเขาคืนนั้นเอง เมียนซั่ว ตื่นรู้ บางตำราเล่าว่าร่างของนางสลายไปเป็นแสง บางตำราเล่าว่า นางหลับไปแล้วตื่นขึ้นในร่างใหม่ แต่อีกหลายตำราเล่าว่า นางกลายเป็นกวนอิมโพธิสัตว์ณตอนนั้นทันที ผู้ได้ยินเสียงร้องไห้ของโลก ผู้มีแขนพันแขนเพื่อช่วยทุกชีวิต ผู้มีตาในทุกฝ่ามือเพื่อมองเห็นทุกความทุกข์ นี่คือกำเนิดของพระแม่กวนอิม ต้นแบบของความเมตตาที่จะเดินทางข้ามพรมแดน จากจีนสู่ทิเบต และไปจนทั่วเอเชีย เมื่อเรื่องราวของกวนอิมแพร่ถึงทิเบต ชาวทิเบตเชื่อว่า นางคืออวตารของตารา ผู้คุ้มครองด้วยความอ่อนโยนและเด็ดเดี่ยวในเวลาเดียวกัน ทิเบตตีความกวนอิมต่างจากจีน จีนเน้นภาพของหญิงสาว แต่ทิเบตเห็นนางเป็นแสงแห่งความกรุณา ไม่จำกัดรูปแบบ ไม่มีเพศ จึงเกิดรูปเชนเลสิก หรือเจ้าแห่งความเมตตา พร้อมคาถาที่ดังไปทั่วโลก โอม มณีปัดเม หุม อัญมณีในดอกบัว ขอความกรุณาจงปรากฏ คาถานี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นเสียงเตือนมนุษย์ว่า ภายในใจเรามีอัญมณีแห่งความดี และดอกบัวคือตัวเราที่ต้องผลิบาน แม้อยู่ในโคลนตมของชีวิต เพราะทิเบตคือดินแดนที่เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ คำสอนของกวนอิมจึงเป็นดั่งแสงอุ่นในคืนที่ยาวนาน เป็นที่พึ่งของจิตใจ เป็นสัญลักษณ์ของความหวังในดินแดนที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และจากทิเบต ชื่อกวนอิม เริ่มเดินทางสู่ประเทศอื่นในเอเชียอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เมื่อกวนอิมเดินทางถึงญี่ปุ่น นางถูกเรียกว่าคันนง ญี่ปุ่นตีความกวนอิมเป็นเทพีแห่งการปกป้องและความสงบ ปางนางนั่งบนดอกบัว ถูกประดิษฐานในทุกวัดใหญ่ เชื่อกันว่าหากบ้านใดมีรูปกวนอิม ความโชคร้ายจะถูกขจัดด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยการทำร้ายสิ่งใด ในเกาหลี นางคือกวานอึม ผู้คอยฟังเสียงของชาวประมง จึงมีพิธีกวนอิมแห่งทะเล ที่ชาวเรือจะขอพรให้เดินทางปลอดภัย ท่ามกลางคลื่นลมที่ไร้ความปราณี ในเวียดนาม นางคือกวานอาม ผู้ให้ความหวังแก่ผู้หญิงและเด็ก เพราะสังคมโบราณของเวียดนามเชื่อว่า พลังอ่อนโยนของผู้หญิง คือสิ่งที่รักษาครอบครัวและบ้านเมืองได้ดีที่สุด ทุกประเทศตีความกวนอิมในแบบของตน แต่ทั้งหมดมีจุดร่วมเดียวกัน คือ ความเมตตาชนะทุกสิ่ง และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของนาง เดินทางไปได้ไกลกว่านักรบหรือจักรพรรดิใด ๆ เพราะนางไม่ได้ชนะด้วยอำนาจ แต่ชนะด้วยหัวใจ เมื่อกวนอิมถูกสลักสร้างและวาดขึ้นในศิลปะหลายยุค มีสัญลักษณ์3อย่างที่ปรากฏซ้ำเสมอ เพราะมันคือแก่นแท้ของพลังแห่งความกรุณา ดอกบัว ความบริสุทธิ์แม้เกิดในโคลน ดอกบัวบานเป็นสัญลักษณ์ว่ามนุษย์ทุกคน แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ก็ยังผลิบานและงดงามได้ ไม่ใช่เพราะหลุดพ้นจากโคลน แต่เพราะยอมรับมันและเติบโตเหนือมัน แจกันน้ำทิพย์ น้ำแห่งความเมตตาที่ไม่มีวันหมด ในตำนานเล่าว่า น้ำทิพย์คือน้ำที่เยียวยาความทุกข์ ไม่ใช่ด้วยพลังวิเศษ แต่เพราะมันคือเจตนาดีที่บริสุทธิ์ เหมือนน้ำที่เปลี่ยนแผลให้เป็นทางใหม่ ให้อภัยให้เป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้ง มังกร พลังที่ควบคุมด้วยความเมตตาไม่ใช่ความโกรธ มังกรในจีนคือพลังอำนาจ แต่กวนอิมยืนบนมังกรไม่ใช่เพื่อขี่ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่า แม้อำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ต้องอ่อนลงต่อความเมตตา สัญลักษณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆบนรูปปั้น แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความเมตตาคือพลังสูงสุด และไม่มีสิ่งใดบนโลกควรอยู่เหนือความเมตตา คำถามสำคัญคือ ทำไมชื่อของกวนอิมจึงอยู่ในหัวใจผู้คนมากกว่า 1,000 ปี ทำไมรูปของนางถึงตั้งอยู่ในบ้าน วัด ศาลเจ้า ตั้งแต่จีน ญี่ปุ่น ทิเบต จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำตอบคือ เพราะผู้คนทุกยุคสมัยต่างมีความทุกข์ที่ต้องการใครสักคนรับฟัง กวนอิมไม่ใช่เทพแห่งการให้เงิน ไม่ใช่เทพแห่งสงคราม ไม่ใช่เทพแห่งอำนาจ นางคือเทพแห่งความกรุณา ผู้มีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือฟังความทุกข์ของโลก และไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผู้คนจึงศรัทธากวนอิม เพราะพวกเขารู้ว่าในโลกที่โหดร้าย ยังมีพลังหนึ่งที่อ่อนโยนพอจะทำให้มนุษย์ไม่ลืมหัวใจของตัวเอง วันนี้แม้โลกจะเปลี่ยนไป เมืองใหญ่จะสว่างด้วยแสงไฟมากกว่าดวงดาว แต่ผู้คนก็ยังภาวนา โอม มณี ปัทเมหุม ยังไหว้ดอกบัว ยังตั้งแจกันน้ำทิพย์ไว้บนหิ้ง เพราะความหวังอย่างหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน ความหวังที่อยากให้ใครสักคนเข้าใจเราอย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลที่ตำนานของพระแม่กวนอิมจะไม่จางหายไปจากเอเชีย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปี หรือโลกจะเปลี่ยนไปเพียงใดก็ตาม
มีตำนานหนึ่งเล่าขานกันมาหลายร้อยปี ว่าในคืนที่ดวงดาวมืดดับ และหัวใจมนุษย์ไม่เหลือแสงให้เกาะ จะมีผู้หนึ่งที่ได้ยินเสียงแห่งความทุกข์ เสียงที่ไม่มีใครบนโลกนี้เคยได้ยินมาก่อน เสียงที่เหมือนดังจากหุบเหวของโชคชะตา ผู้คนเรียกนางว่า ผู้ได้ยินเสียงร้องไห้ของโลก หรือที่ภายหลังกลายเป็นนามอันศักดิ์สิทธิ์ พระแม่กวนอิม และคืนนี้ เสียงนั้นได้ดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเพื่อชายคนหนึ่งที่ชีวิตพังทลายจนไม่เหลืออะไรให้ยึดไว้แม้แต่วิญญาณของตัวเอง ชื่อของเขาคือ วิสรุต ชายวัย 30 ปลายๆ ที่กำลังถูกโชคชะตาฉีกออกเป็นชิ้นๆ งานที่สร้างทั้งชีวิตเพิ่งถูกปิดอย่างไร้คำอธิบาย ครอบครัวแตกสลายจากความเข้าใจผิด หนี้สินรุมเร้าเหมือนงูดำเลื้อยพันรอบร่าง และในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดในรอบปี เขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่า แม่ของเขาหยุดหายใจไปเพียงไม่กี่นาที ก่อนถูกปั๊มหัวใจกลับมาได้อย่างหวุดหวิด โลกทั้งใบทับเขาไว้จนแทบหายใจไม่ออก และไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไร ให้เขายังต้องตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ คืนนั้น วิสรุตเดินลุยฝนไปยังศาลเจ้าจีนเก่าแก่ที่ปิดตายมาหลายสิบปี สถานที่ที่แม่ของเขาเคยสอนว่า ที่นี่พระแม่กวนอิมเคยปรากฏองค์จริง เขาไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนนี้ ซึ่งเขาไม่เหลืออะไรจะเชื่ออีกแล้ว ศาลเจ้ามืดสนิท ประตูไม้เก่าปิดจนฝุ่นจับหนา แต่เมื่อเขาแตะประตู เสียงลั่นเบาก็เปิดออกเองช้าๆ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นดึงไว้จากด้านใน ภายในศาลเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองสะท้อนกลับมา มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียวที่ยังไม่ดับ ทั้งที่สถานที่แห่งนี้ไม่มีใครมาดูแลมานานนับสิบปี แสงเทียนนั้นส่องไปยังรูปสลักของพระแม่กวนอิม งดงาม อ่อนโยน แต่ลึกลับจนแผ่พลังออกมาเหมือนมีชีวิต ดวงตาของพระองค์เหมือนกำลังมองผ่านความจริงของโลก ลึกเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ วิสรุตทรุดลงต่อหน้าองค์พระ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาไม่สวดบทใด ไม่ได้ทำพิธี เพียงพูดเสียงแพรกว่า ถ้าท่านได้ยินจริง ช่วยลูกด้วย ลูกไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ต่อไปทำไมแล้ว หลังคำพูดนั้น ความเงียบก็กลับมาครอบงำอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่หนักเกินกว่าจะเป็นเพียงความว่างเปล่า เหมือนทั้งศาลเจ้าอัดแน่นด้วยอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่เก่าแก่เกินคาดเดา บางสิ่งที่เหมือนกำลังฟังคำขอของเขาจริงๆ ทันใดนั้น สายลมเย็นวบหนึ่งพัดผ่านมา ทั้งที่ประตูปิดสนิท แสงเทียนสว่างวาบขึ้นมาราวกับถูกเติมเชื้อไพลจากอากาศ เงาของกวนอิมบนผนังขยายใหญ่ราวกับเคลื่อนไหวได้ และดวงตาในรูปสลัก เหมือนแสงสะท้อนจากในโพรงลึกของหิน ราวกับกำลังกระพริบ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของวิสรุตไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงที่เหมือนดังจากข้างใน เสียงของหญิงสาวอ่อนโยน แต่ทรงพลังเหมือนคลื่นทะเลโถมใส่โขดหิน เจ้ามิได้พังเพราะโลก แต่พังเพราะเจ้าหลงลืมตัวตนเดิม เจ้าหลงคิดว่าทุกสิ่งบนโลกต้องคงอยู่ ทั้งที่แท้จริง ทุกสิ่งมีไว้เพื่อให้เจ้าปล่อย ภาพชีวิตของเขาผุดขึ้นทีละฉาก ทุกความผิดพลาด ทุกคำพูดที่เคยเผลอทำร้ายคนที่รัก ทุกทางเลือกที่เขาไม่เคยมองย้อนถึงผลลัพธ์ เหมือนมีใครกำลังเปิดหนังสือชีวิตให้เขาดู และบอกให้เขาเรียนรู้จากมัน ไม่ใช่จมอยู่กับมัน เสียงนั้นพูดต่ออย่างนุ่มลึก เจ้าอยากให้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิม แต่เจ้าไม่รู้เลยว่า เดิมนั้นไม่ใช่เส้นทางของเจ้า ผู้ที่เดินผิดทางนานเกินไป ย่อมต้องพังเพื่อเริ่มเส้นใหม่ที่แท้จริง วิสรุตน้ำตาไหลหนักกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความจริงที่เขาไม่เคยยอมรับกำลังเปิดประตูตรงหน้าเขา แสงเทียนดับลงทันที ความมืดเข้ามาปกคลุมเหมือนคืนแรกของโลก แต่ในหัวใจของเขากลับรู้สึกเบาขึ้นมา เบาแบบที่ไม่เคยรู้สึกมานานหลายปี รุ่งสาววันต่อมา ฟ้ายังเข่า แต่หัวใจของเขาสว่างกว่าเดิม เขาตัดสินใจทำสิ่งแรกที่เสียงของพระแม่กวนอิมสอน คือปล่อย เขาปล่อยงานที่สูญไป ปล่อยอดีตที่เจ็บ ปล่อยความสัมพันธ์ที่พยายามดึงไว้จนเลือดออก ปล่อยความคาดหวังของโลกที่แบกไว้บนบ่า และทันทีที่เขาปล่อย โลกก็เริ่มเปลี่ยนทางเดินกลับมาหาเขาอย่างแปลกประหลาด เย็นวันเดียวกันนั่นเอง มีคนติดต่อเขาไปทำงานในโปรเจกต์ใหม่ งานที่เขาเคยฝันแต่ไม่เคยกล้าก้าวไปหา คนรักเก่าทักมาบอกว่าอยากขอโทษ ครอบครัวเริ่มกลับมาคุยกัน แม่ฟื้นตัวดีเกินกว่าที่หมอคาด และคนที่เคยทำร้ายเขา กลับเป็นคนแรกที่ยื่นโอกาสให้เขาเริ่มต้นใหม่ วิสรุตกลับไปที่ศาลเจ้าอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ไปขอ แต่ไปขอบคุณ เพราะเขารู้แล้วว่า พระแม่กวนอิมไม่ได้ให้สิ่งที่เขาขอ แต่ให้สิ่งที่จำเป็นต่อการเกิดใหม่ของหัวใจ และในลมเย็นที่พัดผ่านศาลเจ้า เขาเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ผู้ที่ลุกขึ้นจากความพัง คือผู้ที่พร้อมรับพรด้วยมือว่างแล้ว และครั้งนี้ วิสรุตยิ้มทั้งที่ยังมีน้ำตา เพราะเขารู้แล้วว่า ปาฏิหาริย์ของพระแม่กวนอิมไม่เคยเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เปลี่ยนใจเราให้มองเห็นหนทางใหม่ที่งดงามกว่าเดิมเสมอ
ยามค่ำคืนในห้องพักเล็กๆ ของโรงพยาบาลรัฐ เสียงเครื่องวัดชีพจรสั่นเบาๆ เหมือนหัวใจของโลกกำลังเต้นอย่างอ่อนแรง นัด ชายหนุ่มวัย30ต้นๆ นั่งเฝ้าแม่ที่นอนไม่ได้สติมาเกือบ1 เดือน ดวงตาเขาแดงช้ำ มือที่จับมือแม่ไว้สั่นด้วยความกลัวที่พยายามซ่อน เขาเคยแข็งแกร่งกว่านี้ เคยเชื่อว่าอดทนพอสำหรับทุกเรื่อง แต่พอเผชิญกับความเป็นไปได้ว่าอาจต้องสูญเสียคนที่รักที่สุด หัวใจเขากลับแหลกละเอียด ราวกับแก้วที่ตกกระทบพื้นหิน วันที่แม่เริ่มหายใจติดขัด หมอพูดประโยคสั้นๆ ที่ทำให้นัดแทบยืนไม่อยู่ เตรียมใจไว้บ้างนะครับ คำหนึ่งคำที่เปลี่ยนโลกของเขาให้มืดสนิท คืนนั้น หลังจากทุกอย่างเงียบลง นัดรู้สึกหมดแรงจนอยากร้องไห้ให้สุดเสียง แต่ร้องไม่ออก เหมือนเสียงถูกขังอยู่ในอก เหมือนหัวใจแค่รอเวลาถูกปิดสวิตช์ลง ขณะที่นั่งฟังเสียงแม่หายใจแผ่วๆ เขานึกถึงสิ่งหนึ่งที่แม่เคยสอนตอนยังเด็ก ถ้าลูกกลัวอะไร ลองสวดคาถานี้ โอม มานี ปัดเม หุม มันไม่ได้เรียกปาฏิหาริย์แต่เรียกสติเข้าหาหัวใจเรา นัดไม่ใช่คนเข้าวัด แต่คืนนั้นเขาไม่เหลืออะไรให้เชื่ออีกแล้ว เขาก้มหน้าลงใกล้มือแม่ และสวดด้วยเสียงสั่นเครือ โอม มานี ปัดเม หุม ตอนแรกเสียงของเขาไม่มีพลังเลย เหมือนคำที่หล่นลงพื้นก่อนถึงอากาศ แต่เมื่อสวดช่วงที่สามน้ำตาที่ไม่เคยออกกลับไหลรินอุ่น ราวกับมีคนปลดล็อกหัวใจที่ปิดตายของเขาไว้ จู่ๆ ความวุ่นวายในหัวเงียบสนิท เหมือนมีม่านบางๆ ปิดเสียงทุกความกลัว แทนที่ด้วยความสงบแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสในชีวิต เขารู้สึกเหมือนมีมืออ่อนโยนวางบนบ่าของเขา ไม่ใช่เพื่อดึง แต่เพื่อบอกว่า ลูกไม่โดดเดี่ยวแล้ว เขาสวดต่อทั้งคืน ไม่ใช่เพราะหวังให้แม่หาย แต่เพราะคำสวดนั้นทำให้เขายืนอยู่ได้ คำสวดที่ทุกครั้งที่เปล่งออกมา เหมือนมีแสงบางอย่างส่องผ่านรอยร้าวในหัวใจเขา รุ่งเช้า แม่ที่ไม่ได้ลืมตามานาน ขยับนิ้วเบาๆ หมอเรียกมันว่าปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ แต่สำหรับนัทมันคือปาฏิหาริย์ของความหวัง ปาฏิหาริย์ของแรงใจ และปาฏิหาริย์ของคำสวดที่สั่นสะเทือนถึงส่วนลึกที่สุดในหัวใจมนุษย์ แม่ยังไม่หายดี แต่เมื่อเขาสวดคำสุดท้ายของวัน เขารู้แล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หัวใจเขาจะไม่พังอีก เพราะเขาเจอที่พึ่งในความมืดแล้ว เขาชื่อ พานุ ชายวัย 30 ปลายที่กดดันกับชีวิตจนหัวใจด้านชา หนี้พนันที่เริ่มจากหลักร้อยกลายเป็นหลักหลายหมื่น ความเครียดดันให้เขาก้าวเข้าไปในเส้นทางผิดที่ไม่เคยคิดว่าจะเหยียบ คืนหนึ่ง เขาถูกบีบจนต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ขโมยของจากที่ทำงานเพื่อนำไปขาย เขาไม่ได้อยากร้าย แต่เหนื่อยจนลืมตัว จนลืมว่าความผิดบางอย่างอาจทำให้ชีวิตพังไม่เหลือชิ้นดี เมื่อถึงเวลาจะหยิบกุญแจห้องเก็บของในบริษัท มือของพานุกลับสั่นแรง เหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ เขามองประตูนั้นเหมือนประตูที่จะเปลี่ยนเขาจากมนุษย์เป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเป็น ขณะกำลังสอดกุญแจเข้าไป จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงความกลัว แต่เป็นเสียงผู้หญิงที่อ่อนโยน ลึก และสงบอย่างประหลาด ลูกกำลังเดินผิดทาง หยุดเถอะ ก่อนที่ใจเจ้าจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก พานุสะดุ้งจนกุญแจหลุดจากมือ เขาหันไปมอง แต่หลังเขามีเพียงความมืดของบันไดหนีไฟ สายลมที่พัดขึ้นมาเฉียบเย็นผิดปกติ และกลิ่นกำยานจางๆ ที่เขาไม่รู้ว่ามาจากที่ใด เขาได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง ชัดกว่าครั้งแรก ความทุกข์ไม่ใช่เหตุผลให้เจ้าทำชั่ว แต่เป็นประตูให้เจ้ามองเห็นแสง อย่าให้ความมืดปิดใจเจ้าไปตลอด ในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจพานุเหมือนถูกดึงออกจากหลุมดำ เหมือนเสียงนั้นรู้เขาทุกอย่าง รู้ว่าเขากำลังแตกสลาย รู้ว่าเขาหลงผิดเพราะหมดหนทาง และรู้ดีว่าเขายังมีความดีเหลือในตัว เพียงแต่มองไม่เห็นมันเอง พานุทรุดลงนั่งและร้องไห้ เขาไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพราะกลัว หรือเพราะเสียงนั้นทำให้หัวใจที่แข็งกร้าวของเขานิ่มลงอีกครั้ง แต่เขารู้ว่าชีวิตกำลังให้โอกาสที่สองแก่เขา โอกาสที่ถ้าเขาข้ามเส้นนี้ไป จะไม่มีวันกลับมาได้อีก ในคืนนั้นเอง เขาเดินไปศาลเจ้าจีนใกล้บ้าน ศาลที่เขาไม่เคยเข้าไปแม้แต่ครั้งเดียว ภายในศาลมีรูปพระแม่กวนอิมยืนบนดอกบัว ใบหน้าอ่อนโยนเหมือนผู้แม่ที่กำลังมองลูกกลับบ้านหลังหลงทาง เขานั่งลงหน้ารูปสลัก หลับตา แล้วเสียงหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเขาเอง โอม มานี ปัทเม หุม ขอให้จิตใจลูกกลับมาสว่างอีกครั้ง เขาสวดมันซ้ำๆจนความกลัวกลายเป็นความอุ่น จนความกังวลค่อยๆ อ่อนตัวเหมือนน้ำแข็งละลาย และเขารู้ในทันทีว่า เสียงลี้ลับในคืนนั้นไม่ใช่เสียงหลอน แต่เป็นเสียงเมตตาที่ไม่อยากให้เขาพังไปมากกว่านี้ วันรุ่งขึ้น ภานุตัดสินใจสารภาพทุกอย่างกับหัวหน้า ไม่ใช่อยากหลุดพ้น เพราะเขาไม่อยากมีชีวิตที่โกหกตัวเองอีก ผลลัพธ์ไม่ได้สวยหรู แต่ก็ไม่ได้พังแบบที่เขาคิด หัวหน้าเลือกให้โอกาส แต่ต้องไปบำบัดหนี้พนันและเข้ากลุ่มปรับพฤติกรรม และเขายอมทำทุกอย่าง เพราะรู้ว่าชีวิตที่ซื่อสัตย์คือชีวิตที่ปลอดภัยที่สุด ตั้งแต่วันนั้น เขาสวดโอม มานี ปัทเม หุม ทุกคืน ไม่ใช่ขอพร แต่เพื่อเตือนใจว่าเสียงเมตตาได้ช่วยเขาจากขอบเหม และเขาจะไม่เดินกลับไปที่มืดนั้นอีก ภานุเงยหน้ามองรูปพระแม่กวนอิมที่บ้าน แสงเทียนส่องใบหน้าองค์พระเหมือนยิ้มบางๆ และในใจเขามีประโยคหนึ่งชัดเจนขึ้นมา คนเราล้มได้ แต่ไม่จำเป็นต้องล้มไปทั้งชีวิต ตราบใดที่ยังมีเมตตาคอยดึงเรากลับมา
Om Mani Padme Hum.